เฌอปราง รับตำแหน่งผู้จัดการ BNK48 เผยอีกมุมของไอดอลไม่ได้มีแค่ความแบ๊วขึ้นแท่นผู้จัดการวง BNK48 ต้องยอมรับว่า BNK48 เป็นไอดอลสาวกลุ่มแรก ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักคำว่าไอดอลสาวคืออะไร เพราะว่าพวกเธอได้สร้างปรากฏการณ์ บี เอ็น เค Fever โด่งดังเป็นพลุแตก เมื่อไม่กี่ปีก่อน BNK48 ได้แจ้งเกิดให้ไอดอลสาวหลายคนทำให้พวกเธอได้กลายเป็นที่รู้จัก และหนึ่งในนั้นคือเฌอปรางอารีกุล หัวหน้าวงไอดอล BNK48 ที่ได้รับความนิยมมากไม่เป็นสองรองใคร ล่าสุด ประกาศใหญ่ส่งท้ายปีใหม่ในงาน BNK48 Digital Live Studio New Year Special สองพันยี่สิบสาม ณ โรงภาพยนตร์ ซี เอฟ Cinema บี เอ็ม เค Center วันนี้เมื่อเฌอปรางอารีกุล เฌอปราง BNK48 รับตำแหน่งชิไฮนินของ BNK48 หรือผู้จัดการของ BNK48 โดยจะรับทำหน้าที่ดูแลในส่วนของ theater และประสานงานกับสมาชิกวง BNK48 เป็นหลัก รวมถึงยังคงบทบาทเป็นกัปตันวง และ member ของวงต่อไป ด้าน member ทั้งอดีตและปัจจุบันรวมถึงแฟนๆ ต่างออกมาให้กำลังใจ และแสดงความยินดีผ่าน แฮชแท็ก เฌอปราง BNK48 และ แฮชแท็ก เฌอปรางอารีกุลมากมาย นับเป็นบทบาทความท้าทายใหม่ๆของเฌอปรางในปีนี้เลยทีเดียวค่ะ